ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อชินโชติภูฮิวผานะครับ เป็นเทรดเดอร์มาแล้วนะครับ ปีนี้เข้าปีที่ เก้า แล้ว เช้าเช้าแบบเนี้ยผมเตรียมสไลด์เวิร์กช็อปสุดวิเศษมาให้ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าความรู้เอาไปต่อยอดได้แน่ๆครับ จะเป็นเนื้อหาที่ผมเชื่อว่าทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ แล้วก็ตัวผมเองหยิบมาจาก The Wall Street School นะครับ เพื่อมาเปิดเผยทุกคนได้รู้ว่าวิธีการที่จะอยู่ในตลาดรอดเนี่ย โดยที่พอร์ตไม่แตกเนี่ยทำยังไง จะเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน เรามองเห็นโอกาสนะครับ ผมจะบอกว่าถ้าเราหาเงินเก่งไม่สู้เก็บเงินอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าเก็บเงินอยู่เราไม่สู้รู้ช่องทางลงทุน Forex เนี่ยคือการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศอ่ะอันเนี้ยเราเก็งกำไรในคู่เงินนะครับ หรือค่าเงินที่วิ่งกันอยู่นะครับ มันเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก พูดง่ายๆเลยว่าถ้ารวมตลาดหุ้นทั่วโลกรวมกันยังไม่สู้ตลาด Forex นะครับ ซึ่งมีเงินหมุนเวียนคือ ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อวัน เขาบอกว่าการลงทุนที่ดีนะครับ มันจะต้องบวกเงินแล้วก็ระยะเวลา นี่คือเรื่องจริงที่เราจะต้องมีนะครับ สมมติวันนี้นะครับ เทรดได้ ห้าสิบ เหรียญ นั่นหมายความว่าทำงานล่วงหน้าไปกี่วันครับ ห้า วัน ถ้าวันนี้เทรดได้ยี่สิบ เหรียญ นั่นหมายความว่าทำงานล่วงหน้าไปกี่วัน สอง วัน พรุ่งนี้ไม่เทรดก็ได้ เทรดสามวันได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เหรียญ หยุดเทรดครับ ไปรอเทรดเดือนหน้า อ่า อันเนี้ยคืออนุภาพ ทำแบบนี้ ห้า ปีจะมีเงินอยู่ เจ็ด ล้าน เราทำเหมือนเดิมไปเรื่อย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เราต้องมีวินัยในการทำ นี่คือเสน่ห์ของ Forex อยู่ที่ว่าเราจะทำได้ไหม เรามาบริหารกองทุนตัวเอง
ดีใจมาก นี่เป็นครั้งแรกของผมที่ถือว่าเป็นครั้งแรกในในด้าน Forex เลย มันทำให้เรา get ในการดูกราฟดูอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกประทับใจที่อาจารย์ให้เอาแบบจัดเต็มจริงๆ อาจารย์ให้ คือให้ด้วยใจจริงๆ ถ้ามีโอกาสต่อไปก็จะมาอีกครับ
รู้สึกประทับใจ มันเป็นเส้นทางใหม่ ที่หลายๆคนไม่ค่อยรู้เลือดฟูต้องมีระเบียบวินัยศึกษาให้จริงจังทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้
ก็วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างมากนะครับแล้ววันนี้สนุกมากจริงๆนะครับแล้วคนเนี่ยฝันใจสดชื่นจริงๆสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตฝากนะครับ The Wallstreet Financial นะครับไว้ในหัวใจนะครับไว้ในอ้อมกอดนะครับแล้วก็อยากให้โอกาสถ้าเรามีโอกาสนะครับเราอยากจะให้ความรู้กับคนไปเรื่อยๆฝากติดตาม The Wallstreet Financial ทั้งใน YouTube ที่ Instagram นะครับและสุดท้ายนะครับฝากติดตามในโรงทานแห่งความรู้ แล้วพบกันในสัมมนาหน้าสวัสดีครับ